สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแม่หมอมู่หลานและไปกับดวงค่ะ นี่คือดวงประจำเดือนตุลาคมของชาวกรุ๊ป A ค่ะ ชาวกรุ๊ป A เรามาเริ่มที่การงานก่อนนะคะ การงานของชาวกรุ๊ป A ในเดือนนี้บอกได้เลยว่าคุณจะต้องทำใจนิดนึง เพราะว่าสิ่งที่คุณพยายามทำทั้งหลายแหล่นะคะ มันยังดูแล้วไม่ค่อยสำเร็จผลไม่ค่อยเป็นไปตามความคิดความตั้งใจความพยายามของคุณเท่าไหร่นะคะ ลงมือลงแรงไปเท่าไหร่ผลลัพธ์กลับมาเนี่ยมันดูจะเหลือแค่ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในอีกแง่หนึ่งนะคะ คุณก็ควรที่จะทุ่มแรงกายแรงใจไปเลยนะคะ สองร้อยถึงสามร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้ได้รับผลลัพธ์สัก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีนะคะ ส่วนใครที่กำลังรอคอยการตอบรับนะคะ รอคอยความหวังของคำสัญญาใดๆจากเพื่อนร่วมงานจากหัวหน้างานจากคู่ค้านะคะ ก็ยังต้องรอต่อไปนะคะ ยังไม่มีทีท่าว่าจะมี feedback ใดๆกลับมาในช่วงขณะนี้ค่ะ ถัดมาในเรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ การเงินในช่วงนี้ของชาวกรุ๊ป A ก็ค่อนข้างเป็นที่ประหวั่นนิดนึงนะคะ เพราะมีการต้องเอาดอกผลนะคะ เอาเงินเก็บต่างๆที่คุณอยากจะเก็บหอมรอมริบเก็บไว้ดูไว้เชยชมนะคะ เอาออกมาใช้ทั้งกับเรื่องจำเป็นแล้วก็ไม่จำเป็นนะคะ เพราะฉะนั้นในยามนี้เนี่ยอาจจะต้องรัดเข็มขัดให้นิ่งสนิทสักนิดนึงนะคะ แล้วก็ทำใจของคุณเอาไว้ให้ดีๆนะในแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ เอิ่มหักห้ามใจตัวเองเอาไว้นิดนึงนะกับเรื่องของการใช้เงินนะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ยคุณมีหวังได้ใช้จ่ายทั้งเรื่องจำเป็นและไม่จำเป็นออกไปค่อนข้างเยอะกว่าที่คิดเลยทีเดียวนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ไม่ควรร่วมหุ้นหรือว่าลงลงทุนกับกับใครใดๆทั้งนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนคนรักครอบครัวนะคะ เพราะว่ามีแววที่จะต้องดิ่งลงเหวกันทั้งคู่ในขณะนี้นะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพก็บอกเลยว่าไม่ค่อยจะสู้ดีนักนะคะ เป็นช่วงจังหวะที่เหมือนจะดีจะดีนะคะ แต่ว่ากลับ เอ๊ะ หลายๆอย่างเริ่มมีผลออกมานะคะ เดี๋ยวปวดหัว เดี๋ยวปวดท้อง เดี๋ยวเป็นนู่นนี่นั่นนะคะ แต่ใดๆก็ล้วนมาจากการดูแลรักษาสุขภาพของคุณ เองนั่นแหละนะคะ คือทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้นนะคะ กินเยอะก็อ้วนออกในตอนนี้อย่างชัดเจนนะคะ นอนดึกนะคะ ช่วงนี้ก็ปวดหัวหน้าโทรมอะไรประมาณนี้นะ ไม่ค่อยได้ออกกำลังก็ทำให้ปวดเนื้อเมื่อยตัวได้ง่ายๆ คือทุกสิ่งทุกอย่างมันมาจากการกระทำของเราเป็นหลักนั่นแหละ แต่มันออกผลในตอนนี้แล้ว เฮ้ย คุณต้องกลับมาดูแลกลับมารักตัวเองได้แล้วนะคะ ส่วนในเรื่องความรักนะคะ สำหรับคนโสดนะ ในจังหวะนี้มีคนเข้ามาให้เลือกนะคะ แต่ก็ไม่น่าเลือกเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ายังดูแล้วเอ่อ เข้ามาในเชิงหมาหยอกไก่เข้ามาแบบไม่ค่อยจริงใจ เข้ามาแบบว่าเขามีคู่รักแล้วอะไรแบบนี้ซะมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เลือกเรื่องชีวิตของตัวเองเลือกการงานนะคะ จะแฮปปี้มีความสุขที่สุด ส่วนสำหรับคนมีคู่แล้วช่วงนี้ก็แหมมักมีปัญหาให้ได้รู้สึกว่า อืม ทำไมความรักของฉันช่วงนี้มันน่าเบื่อหน่ายจังนะคะ คุยอะไรไปก็ยังไม่ค่อยลงตัว วางแผนอะไรไว้ก็ไม่เป็นไปตามนั้นนะคะ ชวนให้อึดอัด อย่างเช่นนะคะ วางแผนว่าเฮ้ยจะไปเที่ยวกันจะทำนู่นนี่นั่นร่วมกันแต่โดนอีกฝ่ายเทซะก่อน หรือว่าสถานการณ์ของเราก็ยังไม่ค่อยลงตัวให้ทำตามที่พูดเท่าไหร่นักนะคะ กลายเป็นว่าต่างคนต่างเบื่อหน่ายมีความ คิดเห็นที่ไม่ลงตัวลงรอยกันเท่าไหร่นะคะช่วงนี้ก็เลยดูเหมือนความรักความสัมพันธ์เนี่ยจืดชืดไม่ค่อยหวานหวานแหววเท่าไหร่นักนะคะเพราะว่าหันหน้ามาพูดคุยกันทีไรก็รู้สึกหงุดหงิดแต่อย่างน้อยก็ยังได้รู้ว่ามีอีกคนนึงอยู่ข้างๆนะคะก็ยังถือว่ามีเรื่องดีๆอยู่นะส่วนเรื่องลาภลอยของชาวกรุ๊ป A นะคะเป็นเรื่องงานนะคะที่จะเข้ามาแบบงงๆนะคะได้อะไรมาแบบคาดไม่ถึงนะคะอาจจะเป็น connection ในเรื่องการงานหรืองานดีๆที่เข้ามาในช่วงนี้แต่ก็อย่างที่บอกไปนะคะแม้ว่าจะมีงานดีๆเข้ามาหรือว่ามี connection ดีๆเข้ามานะคะหรือว่ามีเงื่อนไขดีๆเข้ามามันก็อาจจะต้องมีการชะลอออกไปมีการรอคอยออกไปนะคะกว่าจะคุยสำเร็จเหตุผลนะคะก็ต้องบอกว่าในช่วงเดือนตุลาคมของชาวกรุ๊ป A เนี่ยเป็นอะไรที่เวียนหัววุ่นวายกับหลายสิ่งหลายอย่างมากๆเลยทีเดียวนะคะเป็นจังหวะที่ต้องรอคอยยืดเยื้อและระวังตัวให้มากๆเลยทีเดียวนะแต่ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับชาวกรุ๊ป A ทุกคนนะคะยังไงก็สู้ๆนะคะแล้วเราจะผ่านไปได้ด้วยดีแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับไปกับดวงและแม่หมอมู่หลานค่ะนี่คือดวงประจำเดือนตุลาคมของชาวกรุ๊ป B ค่ะชาวกรุ๊ป B เรามาเริ่มกันที่การงานก่อนเลยดีกว่านะคะการงานของชาวกรุ๊ป B ในช่วงนี้ต้องบอกว่าน่าตื่นเต้นมากๆนะคะเพราะว่ามีงานหลายหลายหลากงานเข้ามาให้ challenge คุณอยู่เสมอทั้งงานหลักงานรองนะคะจนบางทีก็รับงานกันแบบอุตลุดชุลมุนชุลเกนะคะสำหรับใครที่ทำงานประจำก็จะปวดหัวนิดนึงโอ้โหงานเข้าซ้ายขวางานหลักงานรองงานเสริมงานที่ทั้งเป็นของตัวเองไม่ใช่ของตัวเองก็เข้ามาพร้อมๆกันเลยนะคะส่วนสำหรับชาวฟรีแลนซ์นะคะบอกได้เลยว่าเตรียมรับเงินของคุณเอาไว้แบบจุกๆเลยนะคะเพราะงานจะมาพร้อมๆกันแบบให้คุณเลือกรับงานได้สบายๆเลยละค่ะส่วนในเรื่องการเงินของชาวกรุ๊ป B ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้นะคะก็ต้องบอกว่ามีการที่จะต้องจัดสรรการเงินของคุณเป็นอย่างดีนิดนึงนะคะเพราะว่าไอ้เรื่องนั้นก็จำเป็นไอ้เรื่องนี้ก็จำเป็นนะคะเข้ามาพร้อมๆกันนะคะแต่ก็จะสามารถจัดสรรให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะแม้ว่าจะรู้สึกตึงมือนิดนึงนะคะแต่ก็ยังดีนะคะยังมีงานเสริมมีจ็อบพิเศษต่างๆมีกำไรกำไรจากการลงทุนเล็กๆน้อยๆมาให้คุณได้ชื่นใจนะคะแต่ก็ไอ้ถามถึงเงินเหลือเก็บหรือว่าที่จะต่อยอดการลงทุนก็อาจจะยังยากอยู่สักนิดหนึ่งนะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพช่วงนี้สุขภาพแข็งแรงไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะแต่ก็ต้องระวังเรื่องการกินของคุณให้ดีๆนะเพราะช่วงนี้เหมือนคุณจะเผลอปากเผลอปากนะคะกินอะไรที่ไม่ค่อยเป็นประโยชน์มากไปนิดนึงนะคะแม้ตอนนี้จะไม่เป็นไรแต่ในอนาคตมันก็มีทีท่าว่าจะเป็นได้นะคะถ้าคุณไม่รู้จักยั้งปากของคุณไว้ให้ดีนะถัดมาในเรื่องของความรักนะคะคนโสดมีคนเข้ามาให้รู้สึกกระชุ่มกระชวยหัวใจนะคะแต่ว่าเข้ามาเป็นในเชิงแบบเอ๊ะจะเป็นเพื่อนไหมนะหรือว่าจะเป็นเพื่อนจะเป็นยังไงดีนะคะอยู่นะคะเอาเป็นว่าเป็นของหวานให้คุณได้ชิมให้คุณได้รู้สึกชื่นใจกับชุ่มกระชวยหัวใจหลั่งอะดรีอะดรีนาลีนขึ้นมานิดนึงก็แล้วกันนะคะแต่ถ้าคิดจะเป็นจริงเป็นจังเนี่ยแม่หมอต้องบอกว่าให้เช็ค status ของเขาไว้ให้ดีๆก่อนก็แล้วกันนะคะส่วนสำหรับคนมีคู่แล้วในช่วงจังหวะนี้นะความรักค่อนข้างจะหวานชื่นนะคะคนรักของคุณจะมีของขวัญของกำนัลเล็กๆน้อยๆมาให้คุณหรือว่ามีเรื่องเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆให้คุณได้รู้สึกว่าอื ถูก spoil เป็นอย่างยิ่งนะคะ ในช่วงจังหวะนี้ก็หวานชื่นรื่นรมเป็นพิเศษเลยละค่ะ ส่วนในเรื่องลาภลอยนะคะ ก็มาจากคนรักของคุณนั่นเองนะคะ หรือว่าถ้าคนโสดเนี่ยก็มาจากเพื่อนฝูงญาติสนิทมิตรสหายนะคะ ที่จะมีของกำนัลของกินเล็กๆน้อยๆมาให้คุณได้ชื่นอกชื่นใจนะคะ ก็เรียกได้ว่าเดือนตุลาคมของชาวกรุ๊ป B นะคะ ค่อนข้างที่จะมีเรื่อง happy สดใสน่าตื่นเต้นนะคะ หลายๆอย่างก็เป็นไปได้ด้วยดี มีเรื่องเข้ามาทำให้รู้สึกกระชุ่มกระชวยหัวใจในหลายๆเรื่องนะคะ แม้ว่าอาจจะยังไม่มั่นคงหรือว่าไม่ได้เป็นระยะยาวมากนัก แต่ก็ถือว่าดีแล้วล่ะค่ะ ระวังแค่เรื่องการเงินการเงินของคุณสักเล็กน้อยก็แล้วกัน ครั้งนี้ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแม่หมอมู่หลานและไปกับดวงนี่คือดวงประจำเดือนตุลาคมของชาวกรุ๊ปเลือด เอ บี ค่ะ เรามาเริ่มกันที่การงานของชาว เอ บี กันก่อนดีกว่านะคะ การงานในเดือนนี้ของชาว เอ บี บอกได้เลยค่ะว่ามีเรื่องตื่นเต้นใหม่ๆเข้ามาให้คุณได้ลุ้นแน่นอนนะคะ เพราะว่าจะมีงานใหม่ๆที่คุณไม่ค่อยคุ้นชิน ไม่ค่อยได้เคยทำคุ้นเคยกับมันนักนะคะ เข้ามาเป็น challenge ของคุณ แต่คุณก็สามารถเริ่มต้นมันได้ด้วยความสนุกสนานนะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆจุกจิกกวนใจเข้ามาในขณะนี้สักนิดนึงนะคะ แต่ก็จะสามารถผ่านมันไปได้ด้วยดีค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ต้องขอบอกว่าช่วงจังหวะนี้เนี่ยเป็นช่วงที่คุณหักห้ามใจตัวเองได้ดีมากๆนะคะ ในเรื่องของการเก็บหอมรอมริบนะคะ ตั้งใจจะเก็บเงินอะไรใดๆก็ดูแล้วมีการวางแผนทางการเงินได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แต่ต้องระวังการปั่นป่วนที่จะมาจากคนภายนอกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการมาขอยืมเงินขอให้กู้เงินการทำของของเราเสียหายอะไรแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ต้องใช้จ่ายในเรื่องของคนอื่นใช้จ่ายแทนคนอื่นไปนะคะ ยังไงทำใจให้แน่วแน่ไว้ก็แล้วกันนะคะ ว่าคุณจะเก็บเงินนะคะ รัดเข็มขัดไม่ยอมให้ใครยืมทั้งนั้น เพราะว่าถ้าให้ใครยืมไปเนี่ยเราก็มองว่าช่วงจังหวะนี้นะคะ การที่จะได้คืนก็ค่อนข้างยากรวมถึงการค้ำประกันหรือว่าการลงทุนร่วมกับคนอื่นก็ยังไม่เป็นที่น่าสนใจเท่าไหร่นักนะคะ ในจังหวะนี้นะคะ ยุ่งแค่การเงินของตัวเองคนเดียวจะดีที่สุดค่ะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ ต้องบอกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเป็นนู่นเป็นนี่นะคะ เจ็บป่วยกระเสาะกระแสะอยู่เรื่อยๆตลอดทั้งเดือนนะคะ เดี๋ยวปวดหัว เดี๋ยวปวดท้อง เดี๋ยวปวดไหล่นะคะ เดี๋ยวเป็นออฟฟิศซินโดรมนู่นนี่นั่นเข้ามาพร้อมๆกันนะคะ แต่ก็เป็นอะไรที่เล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่ได้มีอะไรที่ใหญ่โตมากมายนักนะคะ ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพของคุณให้ดีๆกันแล้วกันในช่วงนี้นะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนโสดก็ต้องบอกว่ามีคนเข้ามาหยิบยื่นข้อเสนอให้คุณแน่นอนนะคะ เพียงแต่ว่าคนคนนี้เขาอาจจะพ่วงมาด้วย status ของการมีแฟนอยู่แล้วมีคนอื่นอยู่แล้วยังไงก็เช็คดูให้ดีๆก็แล้วกันนะคะ ส่วนสำหรับคนมีคู่แล้วมีโอกาสที่ความสัมพันธ์ของคุณจะพัฒนาไปแบบชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ อาจจะมีว่าการวางแผนในเรื่องการลงทุนร่วมกัน การมั่นการแต่งงานนะคะ พูดคุยในเรื่องอนาคตที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น แต่แผนการของคุณเนี่ยนะคะ ก็มักจะมีคนรอบข้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงหรือว่าครอบครัวมาทำให้ปวดหัวกับแผนการนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าคนสองคนยังรักกันดีแผนการนี้ก็จะสำเร็จลุล่วงไปได้อย่างแน่นอนนะ ส่วนในเรื่องของลาภลอยนะคะ มีเกณฑ์ที่ชาว เอ บี ในเดือนตุลาคมนี้นะคะ จะได้รับเงินก้อนหรือว่าของมีมูลค่าเข้ามาในช่วงจังหวะนี้ ยังไงก็ยินดีกับชาวกรุ๊ป เอ บี ล่วงหน้าด้วยแล้วกันนะคะ หลายๆอย่างค่อนข้างที่จะดูตื่นเต้นเร้าใจมีเรื่องใหม่ๆเข้ามาให้ชุ่มชื่นหัวใจหลายเรื่องเลยทีเดียว ครั้งนี้ก็ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแม่หมอมู่หลานและไปกับดวงนะคะ นี่คือดวงประจำเดือนตุลาคมของชาวกรุ๊ปเลือดโอค่ะ มาเริ่มกันที่การงานเลยนะคะ กรุ๊ปโอในเดือนตุลาคมนี้ต้องบอกว่าการงานของคุณเนี่ยช่างเหมาะเจาะและลงตัวจริงๆนะคะ ไม่ว่าคุณจะคิดวางแผนทำงานอะไรไว้ ก็ดูจะราบรื่นผ่านไปได้ด้วยดี ส่วนใครที่คิดอยากจะหางานใหม่งานเสริมเพิ่มเติมนะคะ ก็เป็นไปได้ด้วยดีค่ะ เพราะว่ามีงานที่น่าสนใจรอคุณอยู่แน่นอน ส่วนเรื่องการเงินนะคะ ของชาวกรุ๊ปโอนะคะ ใครที่คิดอยากลงทุนหรือว่าอยากหาช่องทางการหาเงินเพิ่มเติมอย่างที่แม่หมอบอกไปนะคะ ก็ค่อนข้างจะเป็นจังหวะที่ดีทีเดียวค่ะ การเงินไม่ได้มีปัญหาใดๆนะคะ แล้วถ้าใครลงทุนไว้ก่อนหน้านี้ก็ยังออกดอกออกผลเป็นที่น่าชื่นใจด้วยค่ะ ส่วนเรื่องของการเรื่องของสุขภาพนะคะ ก็แข็งแรงดีไม่มีปัญหาอะไรมากมายนะคะ เพราะว่าดูแล้วคุณจะมีการควบคุมตัวเองในเรื่องของการดูแลสุขภาพได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แม้ว่าจะมีการเพ้อไผ่ใจไปกับเรื่องการกินเล็กๆน้อยๆ แต่ก็สามารถเอาตัวเองกลับมาอยู่ในกฎเกณฑ์ได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ใครที่กำลังรักษาเนื้อรักษาตัวหรือว่าเจ็บป่วยอยู่เล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าช่วงจังหวะนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะมีสุขภาพที่ดีมากขึ้น มีช่องทางการรักษาใหม่ๆที่ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะส่วนในเรื่องของความรักของชาวกรุ๊ปโอที่ยังโสดอยู่ต้องบอกว่ามีคนเข้ามา สานความสัมพันธ์กับคุณอย่างจริงจังทำให้หัวใจของคุณได้กระชุ่มกระชวย แล้วก็ดูว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยจะเป็นไปต่อเนื่องได้ในระยะยาวค่อนข้างที่จะดีน่าลุ้นเลยทีเดียวละค่ะ ส่วนสำหรับคนมีคู่ช่วงนี้แม้ต่างคนต่างทำงาน มีเรื่องให้คิดมงคิดมากในเรื่องส่วนตัวนะคะ แต่ในแง่ของความสัมพันธ์ก็ต้องบอกเลยว่าหวานชื่นจับมือกันผ่านพ้นสถานการณ์ที่ชวนเครียดหรือว่าชวนวิตกกังวลของทั้งคู่ไปได้อย่างดีนะคะ คือหันไปทางไหนไม่ว่าจะเรื่องใดๆก็มีเขาคนนั้นของคุณคอยอยู่ข้างๆอย่างแน่นอนค่ะ ส่วนในเรื่องของลาภลอยของชาวกรุ๊ปโอในจังหวะนี้นะคะ ต้องบอกว่าเข้ามาเป็นเรื่องของการงานนะคะ ที่จะเข้ามาทั้งงานหลักงานรองงานเสริมงานประจำที่หนึ่งงานประจำที่สองนะคะ โปรเจกต์ใดๆนะคะ ก็เข้ามาพร้อมๆกันให้คุณหัวหมุนเลยล่ะค่ะ แต่ก็อย่างที่บอกเพราะว่าการงานของคุณนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ การงานต่างๆก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแน่นอนค่ะ แม้ว่าจะชนกันแบบ ชวนปวดหัวชวนให้วุ่นวายจนไม่ได้มีเวลาส่วนตัวเท่าไหร่นักนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกไปนะคะ จังหวะนี้ช่างเป็นจังหวะที่ดีเหลือเกินนะคะ เพราะว่าการงานที่วุ่นวายในจังหวะนี้ของคุณจะต่อยอดการทำงานในอนาคตของคุณไปได้อย่างดีค่ะ ดวงของคุณก็เป็นประมาณนี้นะคะ ยังไงแม่หมอก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด follow กันด้วย ครั้งนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ